เป็นไป พระทรงนำเมืองไทยฟันฝ่า เป็นมิ่งขวัญประชา พระราชาแห่งจักรีวงศ์ ทรงระบาดรากรำนำประเทศให้ทำรง พระบารมีสูงส่งทุกพระองค์ปกเกล้าชาติไทย น้ำพระทัยกว้างใหญ่ ดุจสายธารา ทรงปัญญา รู้คุณค่าแห่งวารี ดำริชนประทานพลิกแดนกันดารเปลี่ยนสี แผ่นดินเขียวขจี พืชผลอุดมสมบูรณ์
เขาถ่าย
ชีวิต เสียเป็น
<laughs>
ของ มี กสิกรรมด้วย ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานทรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของปวงชนชาวไทยตลอดไป
ขอเสียงปรบมือนะครับ
ค่ะ ชุดแรกนะคะเป็นการรำถวายพระพรนะคะสวยงามมาก
ครับสวยงามนะครับนะน้องๆก็แต่งตัวรับของรางวัลจากคุณพ่อ นะคุณแม่รบกวนคุณพ่อคุณแม่นะเก้าอี้ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้งานนะครับรบกวนอย่าเพิ่งขยับมากนะครับเดี๋ยวเราต้องใช้งานเก้าอี้ด้านหน้านะครับ
ค่ะ
นะครับ นะครับรับของจากด้านบนเสร็จแล้วนะครับรับของนะครับ
ค่ะรับของ
จากท่านผู้อำนวยการนะครับด้านล่างด้วย
ค่ะ รับของรางวัลจากท่านผู้อำนวยการด้วยนะลูกค่ะ
นะครับ ลำดับต่อไปครับยินดีครับเป็นการแสดงนะครับ
ค่ะ จินตลีลานะคะค่ะ
ครับ เมื่อกี้เราดูรุ่นเล็ก
เพลง รุ่นเล็ก
เราขยับขึ้นมาดูรุ่นใหญ่นิดหนึ่ง
ใช่ค่ะบทเพลงรักแห่งแผ่นดินนะคะ
นะครับ บทเพลงรักแห่งแผ่นดินนะครับ
ค่ะ บรรเลงเพลงนะคะจากวงโยธวาทิตนะคะแล้วจะเข้าสู่พิธีการกราบพ่อนะคะ
สำหรับชุดต่อไปนี่ อลังการเหมือนกัน
อลังการค่ะ
เมื่อกี้เราสีเหลืองทอง
ค่ะอันนี้
คราวนี้เราตัดกันบ้าง สีเงินบ้าง
สีเงิน ค่ะสวยงามนะคะ
สวยงามเลยนะครับ นักแสดงของเราเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับพร้อมแล้วด้วยนะครับ
เตรียมความพร้อมอยู่ข้างเวทีแล้วนะคะ ค่ะ และหลังจากพิธีการกราบพ่อนะคะก็จะเป็นการแสดงของนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลปีที่3นะคะ ค่ะ มาในชุดเงินเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ผู้ชมพร้อมหรือยังคะข้างล่าง คงอยากชมแล้วใช่ไหมลูกสำหรับการแสดงชุดนี้
นะครับโอ้โหชุด
ค่ะ
เต็มเวทีเลย
เมื่อกี้รุ่นเล็กนะคะ เรามาเปลี่ยนดูรุ่นใหญ่
ที่เต็มเวทีคือกระโปรงเพราะกระโปรงมันบานมากนะครับ <laughs> นะครับ
ค่ะเป็นจินตลีลานะคะ เพลงบทเพลงรักแห่งแผ่นดินนะคะ
ท่านผู้ชม